นวลกินก่อนนะคะ แม่มีน้ำแกงด้วย เออ กินเลยลูก เก่งมาก กินเยอะๆนะคะ นวลกินเยอะๆนะ เดี๋ยวแม่เอาอาหารไปให้แฟนนวลตรงนู้นนะ โอเค คิดถึงแม่เปล่าอ่ะมากินกับพี่นวลตรงนี้ กินหลบตรงนี้ลูก กินเลย มีผักด้วย กินลูกกินกินกินขนมไม่โดดเลยอ่ะ หวัดดีก่อนหวัดดีก่อน ไหนหวัดดีแม่ก่อน เออหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ โอเค โอเค แม่ขนมให้หนูนะคะ เดี๋ยวแม่หยิบก่อน แม่หยิบก่อน เดี๋ยวสิ โอ้ควร อ่ะแม่ขนมให้ เอ้ย ได้ขนมแล้วนะ
ให้นมไปสองกล่องแล้วกินข้าวกินอะไร อันนี้ไม่ได้หุงข้าวมาธรรมดา
กินลูก แม่มีน้ำซุปให้ด้วย กินเยอะๆลูกนะ กินไปลูก จะได้มีนมให้ลูกกินนะคะ เออ กินไปลูก กินไปนะคะ เออ นวลให้น้องกินด้วยลูก นวลให้น้องกินด้วยนะ เออ เก่งมากลูก ให้น้องกินด้วย ให้น้องกินด้วย เออ เก่งมากลูก กินเยอะๆลูก จ้ะ เดี๋ยวแม่เติมให้อีก แม่มีน้ำซุปเยอะเลยลูก วันนี้แม่เอาน้ำซุปปลามาให้นะ เออ กินซะ กินลูก มีน้ำซุปด้วย กินให้อร่อยนะลูกนะ เออ กินซะลูก เดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูก แม่มาเติมให้ลูก อ่ะ แม่เอาให้ อ่ะ กินให้อิ่มนะคะ อ่ะ มีน้ำซุปด้วยลูก อ่ะ กินซะ เออ กินซะลูก เออ กินซะ หนูจะได้มีนมให้ลูกกินนะลูกนะ เออ กินซะลูก น้องสโนไวท์ดีใจเจอแม่เหรอคะ เออ ลูก เออ ลูก อ่ะ แม่ให้ แม่ให้ หนูชอบกินขนม หนูชอบกินขนม อ่ะ แม่ให้ อ่ะ แม่ให้ลูก อ่ะ แม่ให้ลูก อ่ะ เออ กินซะลูก เออ รสขนมไหมคะ เออ เออ แม่ให้ค่ะ รสขนมไหมคะ อ่ะ แม่ให้ลูก อ่ะ หนูกลัว เออ เอาไปลูก แล้วเดี๋ยวกินข้าวลูก กินข้าว เดี๋ยวกินข้าว พี่น้องสโนไวท์ชอบกินขนม พี่น้องสโนไวท์ชอบกินขนม แม่ให้ลูก อ่ะ แม่ให้ อ่ะ เออ เออ หนูจะเอาปะคะ อ่ะ หนูอ่ะ อ่ะ แม่ให้อ่ะลูก หนูอ่ะ อ่ะ แม่ให้ อ่ะ กินเลยลูก หนูเอาอีกไหมคะ พี่นวล พี่นวลใครเขียนหน้าให้พี่นวลเนี่ย ใครเขียนหน้าให้พี่นวลเนี่ย ทำไมหน้าหนูเป็นอย่างนี้เนี่ย มาเดี๋ยวกินข้าวดีกว่าลูกมา หนูต้องให้นมลูก พี่น้องสโนไวท์ต้องกินน้ำเยอะๆนะคะ เดี๋ยวแม่จะเอาข้าวให้หนูกิน เอ้ยเด็กๆ คิดถึงแม่ไหมคะ คิดถึงแม่ไหมคะ เออ หนูอยากได้ขนมอีกเหรอลูก เออ เอาอีกไหมคะ อ่ะแม่ให้ลูก เอาป่ะ แม่ให้ เร็ว เออ เก่งมาก เออ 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 เก่งลูก กินเลย เดี๋ยวแม่เอาให้อีกลูก เออ กินเลยค่ะ กินเลยค่ะ เดี๋ยวแม่เอาให้อีกค่ะ กินเลยลูก เออ เก่งมาก กินเลยค่ะลูก เดี๋ยวแม่เอาให้อีกลูก กินดีๆลูก เออ กินลูก กิน กิน เออ เก่งลูก เก่ง หนูกินอันนี้ก็ได้ค่ะ เออ กินดีๆลูก แม่เอาให้อีกลูก กินเลยค่ะ เออกินเลยลูกพี่น้องสโนไวท์กินเยอะๆนะ กินลูกกินกิน หนูต้องกินไข่เพราะว่าหนูต้องให้นมลูกเออ เออเออเออเก่งลูกเก่งเก่ง แม่มีไข่ให้ลูกอ่ะ กินซะลูกเออ กินซะ กินไข่แล้วหนูจะได้มีนมให้ลูกนะเออ นี่แม่เอาไข่ต้มให้หนูกินแล้วนะคะเออจะได้มีนมให้ลูกกินนะพี่น้องสโนไวท์ลูก เดี๋ยวแม่เติมให้อีกค่ะกินเลยลูกแสดงว่าพวกหนูชอบกินน้ำซุปแม่สิคะเออกินกินกินลูกกินกิน เดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูกกินเลยลูก เออนวลกินกับแฟนเลยลูกเอออร่อยอร่อยอร่อย อร่อยอร่อยอร่อยกินไปลูกเดี๋ยวแม่เอาให้อีกลูก กินเลยค่ะ กินลูกกินแม่มีเยอะลูก กินเลยค่ะหนูกินเลยลูกเออ กินซะลูกเออกินเยอะๆน้ำชุบแม่อร่อยวันนี้น้ำชุบต้มปลาอร่อยอร่อย พี่น้องชโนไวท์ได้กินไข่ต้มจะได้มีนมให้ลูกกินนะคะลูกโอ้ กี่โมงแล้วเนี่ย <laughs> 6 โมงจะครึ่งแล้วเอาหนังไก่ฮะ กินเลย อร่อยอร่อยหนังไก่ทั้งก้อนเลยอร่อยจริงๆเลย อร่อยจริงๆเลย หนูอยู่ไหนคะ ไปให้นมลูกมาเหรอคะกินอิ่มแล้วนะวันนี้ได้กินไข่ต้มแล้วนะคะพี่น้องชโนไวท์จุ๋ยฮาจุ๋ยฮาจุ๋ย ให้แม่จับไหมคะ ให้แม่จับไหมคะ เทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองนะลูกให้หนูอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็ อย่าโดนรถชนนะให้ลูกหนูปลอดภัยด้วยนะคะ หนูให้แม่จับแม่ดีใจลูก วันพระที่แล้วหนูให้แม่จับครั้งแรกวันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ขอบใจนะลูกที่ให้แม่จับ อยู่รอดปลอดภัยนะลูกพี่น้องสโนไวท์สโนไวท์มีหลานแล้ว <laughs> พระคุ้มครองนะลูก อยู่ดีมีสุขนะลูก เทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองให้หนูอยู่รอดปลอดภัยกับลูกนะคะ ให้ลูกหนูแข็งแรงแข็งแรงให้หนูแข็งแรงด้วยนะ เจอกันอีกทีวันพระหน้านะลูก <laughs> แม่ห่วงหนูนะ <laughs> ขี้อ้อนเราอะ ขี้อ้อน ขี้อ้อนลูกอะ <laughs> อ้อนแม่ลูก <laughs> ไปให้นมลูกไปแม่เทน้ำไว้ตรงนั้นให้หนูแล้วนะคะหนูหิวน้ำหนูเอามากินนะลูก <laughs> พระคุ้มครองนะลูก <laughs> ไหนแม่ไปดูลูกหนูหน่อยสิ เดี๋ยว แม่ต้องถือโทรศัพท์ดีๆ ตรงนี้น่าจะเห็นเนาะ อุ้ย ไหนลูกหนูอยู่ไหน ไม่เห็นเลย อ๋ออยู่ตรงนั้น เห็นละ <laughs> น่ารักจัง ลูกหนูน่ารักจังเลยแม่เอาน้ำวางไว้ให้หนูตรงนั้นหนูไปกินน้ำนะลูก ป่ะเข้าไปให้นมลูกไปลูกป่ะ เออน่ารักจริงๆเลย ป่ะไปให้นมลูกป่ะลูกป่ะ แม่เอาน้ำวางไว้ให้ตรงนั้นนะ เออไปกินน้ำลูก ไปกินน้ำนะคะแล้วไปให้นมลูกนะคะเดี๋ยวแม่เอาอาหารวางไว้ตรงนู้นนะคะ เติมน้ำในกระมังให้เต็มแล้วนะแม่ล้างกระมังสะอาดละใส่น้ำให้เต็มแล้วแล้วก็ฝากน้ำพี่รปภไว้8 ขวดนะ 1.5 ลิตรนะลูก เดี๋ยวเขาจะเติมให้นะคะ เนี่ยแม่มีน้ำให้หนูตรงนั้นนะคะ ไปให้นมลูกได้แล้วลูก ไปกินน้ำไปลูกไป ไปลูกป่ะเอ้ยลูก พาคุ้มครองนะเทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองให้หนูกับลูกปลอดภัยนะคะ ไปลูกป่ะ ไปให้นมลูกนะคะลูกเอ้ยลูก กินให้อิ่มลูกกินให้อิ่มเดี๋ยวแม่เอาอาหารไปเทตรงนู้นฮะ กินให้อิ่มเลยลูก อ่ะลูกอ่ะ อ่ะแม่ให้อ่ะ เอาสิคะเอาไปกินลูกอ่ะ อ่ะแม่โยนให้นะ เออ กินซะลูก หนูอยากได้ขนมเหรอ แม่เอาให้เดี๋ยวแม่เอาให้แป๊บนึง แม่เอาให้ลูก เอาลูกอ่ะ ยันเล็กเอาไปก่อน อร่อยไหม อร่อยจังเลยเอาอีกไหมคะ เอาอีกไหมคะอ่ะเดี๋ยวแม่เอาให้ อ่ะ แม่ให้เออได้ขนมละโอ๊ยหล่นแล้วลูก เออกินดีๆลูก พี่น้องโนไว้เอาอีกไหมคะ อยากได้อีกใช่ไหมลูกอ่ะแม่ให้ อ่ะแม่ให้ลูก อ่ะแม่โยนนะคะ เออ จะได้มีนมให้ลูกลูก อ่ะ อันนี้ของหนู เออ กินซะลูก เออ กินซะ กินซะ พี่น้องสโนไวท์กินนะ นี่กี่โมงแล้ว จะทุ่มแล้ว เออลูก <laughs> ขี้อ้อนเราอะขี้อ้อน ชอบอ้อนแม่ใช่ไหมลูก เออ อ้อนแม่ อ้อนแม่ เออ แม่เห็นตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อยอะตั้งแต่อยู่ในท้องอะลูก อร่อยไหมคะ อร่อยจังเลยหนู เออ กินนะลูก นี่นะ แม่ เปลี่ยนน้ำเรียบร้อย เดี๋ยวหนูมากินนะคะ อยู่นี่นะลูก ขี้อ้อนเราอ่ะ ขี้อ้อน กินอาหารนะคะ ขี้อ้อน ที่หนูฝากเติมน้ำให้น้องๆด้วยนะคะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ ฝากไว้8 ขวด
ครับครับ
ขอบคุณนะคะ นี่8 ขวด ฝากเติมน้ำให้น้องด้วย ตอนนี้น้ำเต็มแล้ว ขอบคุณนะคะพี่
ครับ
อนุโมทนาบุญค่ะ พี่ชื่อพี่อะไรคะ
จรินครับ
พี่จริน ขอบคุณนะคะ
ครับผม
สาธุ ขอให้เจริญเจริญนะคะ
ครับ
อ่ะ แม่ให้หนูอีก2 อัน อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ เออ แม่รู้ว่าหนูชอบกิน อ่ะ แม่โยนนะคะ กินซะลูก แม่ไปแล้วนะ วันพระหน้าเจอกันดูแลลูกดีๆนะลูก เทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองหนูกับลูกให้ปลอดภัยนะคะ แม่ไปแล้วนะลูก เอาอาหารไว้ตรงนี้นะ กินกับพี่ขาวนะคะ น้ำเต็มอยู่แล้ว อ่ะ กินซะนะลูก แม่ไปแล้วนะ วันพระหน้าเจอกันนะคะ ขาวเดี๋ยวหนูมากินนะลูก แม่รู้ว่าหนูมาขอขนมนะไป เออ เจอกันวันพระหน้านะลูก ดูแลพี่ขาวดีๆนะ เนี่ยมากินข้าวเนี่ยแม่เทไว้ให้เนี่ย หนูกินนะ เออ ว่าไงลูก แม่เอามาให้หนูทุกวันพระนะลูก ไปกินไปแม่ไปแล้วนะ กินให้อร่อยนะคะ โอเค เจอกันวันพระหน้านะลูก หนูกินป้ามา แม่ให้ เอาเร็ว แม่เพลงนี้นะ หนูมากินนะลูก น่ะดำเขามีแล้วน่ะ ไปกินนะ